พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ อส.ทพ.วุฒิชัย ไทยประดิษฐ์ สดุดีวีรชนทหารกล้าสละชีพเพื่อชาติ ก่อนส่งศพกลับภูมิลำเนาจังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่อาคารสุวรรณากร วัดสุวรรณากร ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พลโท ไพศาล หนูสังข์ แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานในพิธีอัญเชิญน้ำหลวงอาบแพสกาสมัครทหารพรานวุฒิชัย ไทยประดิษฐ์ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4908 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบยิงขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บ้านปารีย์ หมู่ที่ 4 ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส กระสุนปืนเข้าบริเวณจุดสำคัญ ทีมแพทย์และพยาบาลช่วยกันยื้อชีวิตจนสุดความสามารถ สุดท้ายอาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัย ไทยประดิษฐ์ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา โดยมีนายชัยพร นิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พลตรีกรกฎ ภู่โชติ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ผู้แทนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ผู้แทนศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 คณะผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ ส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีแสดงความเคารพและอาลัยแก่วีรชนทหารกล้า ยังความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวไทยประดิษฐ์และเพื่อนทหารเป็นล้นพ้น ในการนี้แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้เป็นผู้แทนวางหรีดเคารพศพของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร นายภูมิธรรม เวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และวางหรีดเคารพศพในนามแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมมอบเข็มบางระจันให้แก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัย ไทยประดิษฐ์ เพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติแก่วีรชนผู้กล้าในการเสียสละเพื่อความสงบของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดจนรับมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต จากนั้นเวลา 11 นาฬิกา 50 นาที แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานพิธีส่งศพของอาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัย ไทยประดิษฐ์ ณ ท่าอากาศยานปัตตานี สนามบินบ่อทอง ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โดยศพผู้กล้าถูกคลุมด้วยธงชาติอย่างสมเกียรติเคลื่อนผ่านทหารกองเกียรติยศที่ยืนให้ความเคารพไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเคลื่อนย้ายศพไปประกอบพิธีทางศาสนายังภูมิลำเนา ณ หมู่ที่ 6 ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรต่อไป ติดตามข่าวเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้